สวัสดีครับ EP สองนะครับ อ่า EP สองเราจะมาสอนแต่งหน้าพิซซ่า หน้าฮาวาเอียนนะครับ หน้าฮาวาเอียนประกอบด้วยสับปะรด แฮม ชีสนะครับ วิธีการแต่งหน้าก็คือปกติเลยครับ ก็คือใส่ซอสพิซซ่าเข้าไป ใส่ซอสพิซซ่าแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆเลย ซอสเราจะไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับ ซอสพิซซ่าเพราะจะทำให้มันเปรี้ยว เกลี่ยให้ทั่วๆเลยจ้า เสร็จแล้วนะครับ เราก็แต่งหน้าท็อปปิ้งนะครับ แต่งด้วยสับปะรดนะครับ แล้วก็แฮม ใส่เข้าไปเลยแต่งหน้าสับปะรดเข้าไปนะครับ ใครชอบทานเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าคอมเมนต์มา โอเค แล้วก็ใส่เป็นแฮมนะครับ ใส่แทรกลงไปเลยใส่ลงไปหน้าลงไป อีกสักชิ้นแล้วกัน นี่นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ราดด้วยซอสไอเทาซันหรือว่าจะเป็นมายองเนสก่อนก็ได้นะครับ เราจะไม่ใส่เยอะเกินไป สูตรเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนคลิปแรกเลยครับที่สอน เหมือนหน้า over cheese เลยครับ เราก็จะโรย เปลี่ยนแค่ท็อปปิ้งหน้ามันนะครับ เปลี่ยนแค่แค่ท็อปปิ้งแค่นั้นเอง แล้วเราก็ขูดชีสใส่ได้เลย โรยชีสลงไปที่หน้าพิซซ่าเลยนะครับ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วเลย โอ้ชีสเยอะมาก เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปอบ ในหม้ออบลมร้อนของเรานะครับ โอเค หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อืม ชีสเน้นๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าฮาวาเอียนนะครับ สับปะรด แฮม แล้วก็ชีสนะครับ